ต่อไปก็จะเป็นคอยแรกของเฟสที่สองนะครับ ตัวนี้ พันไปเลยนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 5 36 37 นี่นะครับ เวลาผมพันแล้วผมก็จะผลักลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ มันก็จะเรียงนะครับ จะทำให้มันลวดมันเรียงนะครับ เรียงแล้วเราก็จะลงง่ายนะครับ เสร็จแล้วเราก็มารีดอีกทีหนึ่งนะครับ จับรีดให้มันเป็นแบนนะครับ เวลาเราลงเราก็จะลงง่ายนะครับ เวลาเราลงเราก็จะลงแบบนี้นะครับ ก็จะพอดีนะครับ ส่วนไอ้ตัวไมล่าที่จะใส่นี่ผมจะใส่อย่างแข็งนะครับ เพราะว่าเราพับมุมอย่างนี้นะครับ มันจะไม่เด้งขึ้นมานะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะพอดีนะครับ ตัวนี้จะลง 1 12นะครับผม พีชมันจะยาวหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นมอเตอร์สองโพลนะครับ เดี๋ยวเราก็จะลงอีก นับไป 1 12นะครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 12ก็ลงร่องนี้นะครับผม นี่ นับไป 12 ร่องแล้วก็ลงเลยนะครับ ค่อยๆแบ่งลงนะครับ เทคนิคผม ผมจะแบ่งลง ผมจะไม่ลงทีเดียวเลยนะครับ เนี่ย จะแบ่งลงทีละน้อยๆนะครับ มันจะลงง่ายนะครับ เนี่ย เราไม่ต้องใช้ไม้กรีดเลยนะครับ เนี่ย ลงทีละน้อยมันจะลงง่ายนะครับ แบ่งลง พับมุมแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่แบบนี้นะครับ เวลาดัดเหมือนกันนะครับ เวลาดัดผมก็จะแบ่งดัดนะครับ ยกนี่ขึ้นนะครับ แล้วก็แบ่งอย่างนี้นะครับ แบ่งดัดแบบนี้นะครับ หนึ่งไม่เจ็บมือนะครับ สองแล้วก็จะดัดง่ายนะครับ หรือจะแบ่งทีละครึ่งก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็กดลงนะครับ แล้วก็ถอนยางนะครับ ถอนพลาสติกถอนยางก็ได้นะครับ แล้วก็แต่งแบบนี้เองนะครับ นี่แค่นี้เองครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ครับ